F สิบหก Fighting Falcon คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่โด่งดังที่สุดในโลก ตั้งแต่เริ่มเข้าประจำการในปีพศศาลา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันมันได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความคล่องแคล่ว ความเร็วและประสิทธิภาพในการรบทางอากาศ ถูกใช้งานโดยกองทัพมากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกรวมถึงกองทัพอากาศไทยด้วย เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบโดยบริษัท General Dynamics ซึ่งภายหลังได้ขายโครงการให้กับ Lockheed Martin เครื่องบิน F สิบหก ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบา ราคาประหยัดแต่มีความสามารถสูงและสามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจต่อสู้อากาศและโจมตีภาคพื้นดิน หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ F สิบหก คือการออกแบบแบบ Fly-by-wire ซึ่งใช้ระบบควบคุมแบบดิจิทัลแทนระบบไฮดรอลิกแบบเดิม ทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูง และสามารถทำการบินในลักษณะผาดโผนได้ดีกว่าเครื่องบินยุคก่อน F สิบหก มีความเร็วสูงสุดที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมากกว่า สอง เท่าของความเร็วเสียงสามารถบินได้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร และมีพิสัยการบินราว สี่พันสองร้อย กิโลเมตร เมื่อเติมเชื้อเพลิงภายนอก เครื่องยนต์ที่ใช้ใน F สิบหก คือเครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อย หรือ General Electric F หนึ่งร้อยสิบ ให้แรงขับมากกว่า สองหมื่นแปดพัน ปอนด์ เครื่องบินลำนี้มีความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ เช่น เอ็ม เก้า Sidewinder และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น เช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือ จี พี เอส เช่น เจ ดี เอ เอ็ม และปาเวนอกจากนี้ยังมีปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ติดตั้งภายในลำตัวอีกด้วย แม้ว่า F สิบหก จะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่น เช่น F สิบห้า หรือ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด แต่มันกลับมีความคล่องตัวและเหมาะสมกับการสู้รบแบบ dogfight ในระยะประชิดอย่างมากเพราะการออกแบบของมันทำให้มีแรงยกสูง และมีอัตราการเลี้ยวที่ดีเยี่ยม จึงสามารถหลบหลีกและเข้าโจมตีศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอิเล็กทรอนิกส์ F สิบหก ได้รับการปรับปรุงมาตลอดหลายปี โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆ เช่น F สิบหก วี หรือที่เรียกว่า Viper มาพร้อมกับเรดาร์ AESA แบบ แอน เอ พี จี แปดสิบสาม ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น พร้อมระบบการรบแบบเครือข่ายที่สามารถแชร์ข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น หรือกับศูนย์บัญชาการภาคพื้นได้ทันที สำหรับประเทศไทยกองทัพอากาศไทยได้ใช้งาน F สิบหก มาตั้งแต่ปีพศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยได้รับมอบจากสหรัฐอเมริกาในหลายระลอก ปัจจุบันประเทศไทยมี F สิบหก หลายรุ่นเช่น เอ ดี เอฟ A B และ เอ็ม แอล ยู ที่ผ่านการปรับปรุงสมรรถนะเพื่อให้ทันสมัยและใช้งานได้ต่อเนื่องในภารกิจป้องกันประเทศ F สิบหก ยังมีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการทางทหารทั่วโลก เช่นในสงครามอ่าวเปอร์เซียปฏิบัติการ เอ็น เอ ที โอ ในโคโซโว และในตะวันออกกลาง โดยแสดงให้เห็นถึงความทนทานความสามารถในการเข้าร่วมภารกิจได้หลากหลาย และความคุ้มค่าทางการทหารที่หลายประเทศให้ความไว้วางใจ อีกจุดที่น่าสนใจคือการที่ F สิบหก ถูกพัฒนาให้สามารถอัปเกรดได้ต่อเนื่อง ทำให้แม้จะเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ก็ยังคงทันสมัยและถูกผลิตต่อจนถึงปัจจุบัน รุ่นล่าสุดที่ออกมาคือ F สิบหก Block เศษเจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นการรวมเทคโนโลยีขั้นสูงจากเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า อย่าง F สามสิบห้า เช่นระบบเรดาร์ AESA ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในห้องนักบินแบบ Glass Cockpit และระบบการสื่อสารที่ล้ำสมัย ปัจจุบัน Lockheed Martin ได้ตั้งโรงงานผลิต F สิบหก แห่งใหม่ที่เมืองกรีนวิลล์รัฐเซาท์แคโรไลนา เพื่อรองรับการผลิตรุ่นบล็อกเศษเจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ให้กับประเทศลูกค้าทั่วโลก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินรบลำนี้ยังคงมีบทบาทในอนาคตอีกยาวไกล ในแง่ของความคุ้มค่า F สิบหก เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีต้นทุนในการใช้งานต่ำกว่าหลายรุ่น แต่กลับให้ความสามารถเทียบเท่าเครื่องบินที่มีราคาแพงกว่าทำให้เหมาะกับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางอากาศแต่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณ ในท้ายที่สุด F สิบหก Fighting Falcon ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมทางทหาร ความทนทานและความเชื่อมั่นที่ประเทศต่างๆทั่วโลกไว้วางใจ มันคือเครื่องบินที่ยังคงบินสูงอย่างสง่างาม แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สี่สิบ ปีแล้วก็ตาม